ในการพูดกัน เป็นครั้งที่สองนี้ ก็จะได้พูด ถึงสิ่งที่เรียกว่าธรรม หรือธรรมะนั้นให้เป็นที่ เข้าใจแจ่มแจ้งยิ่งขึ้นไป ความประสงค์ก็เพื่อจะรู้จักสิ่งนี้ ทั้งที่ เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยจะมีใคร สนใจ อย่างที่ได้ พูดมาแล้ว ในครั้งก่อนว่า แม้คนทั้งโลกจะมีโอกาสมาปรึกษาหารือกัน เพื่อแก้ไขปัญหาของโลก ก็ดูจะไม่มีใครคิดถึงคำว่าธรรมะ สำหรับจะเอามาเป็นเครื่อง มือแก้ไขปัญหาของโลก แม้บุคคลประเภทที่เรียกตัวเองว่านักศึกษา กำลังดิ้นรน ที่จะทำหน้าที่หรือสิ่งที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะเกี่ยวกับสันติภาพของสังคม แม้จะให้เอามารวมกัน ออกความคิดเห็นอย่างอิสระ ก็ไม่มีนักศึกษากลุ่มไหนที่จะนึกถึงธรรมะว่าจะเป็น สิ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาสังคม นี่ลองคิดดู ให้เรามันจะ ตะบึงตะบัน ดื้อดันไปคนเดียวที่จะพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ นี่สำหรับผม เพราะได้ใคร่ครวญอะไร เรื่องเหล่านี้มาเป็นเวลานานพอแล้วก็มองเห็น อย่างนี้ และเห็นอย่างนี้ยิ่งขึ้นทุกที ว่าคือสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ นั่นแหละ โดยที่มองเห็นว่า ปัญหาทั้งหลายทั้งหมด เกิดมาจากการที่คนมันขาดธรรมะ ปัญหาเลยปรูขึ้นมาทุกๆด้านทุกๆทิศทางทุกระดับ ถ้าธรรมะมีมา จนคนไม่ขาดธรรมะปัญหาเหล่านี้มันเกิดไม่ได้ นี่เป็นข้อที่ผมตั้งใจจะพูด จะเชื่อหรือจะไม่เชื่อก็ขอให้ กำหนดจดจำเอาไป ศึกษา ใคร่ครวญวิพากษ์วิจารณ์ดูเอง แต่เท่าที่เรา ศึกษากันมา หลักของพุทธศาสนา ที่เรียกว่าธรรมะมันมีอยู่อย่างนี้ มันสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้อย่างนี้ จึงตั้งใจจะ พูด ให้เป็นที่รู้จักกัน สำหรับพุทธบริษัท ว่าธรรมะ คำเดียว จะแก้ปัญหา ทั้งหมดทั้งสิ้นได้ สรุปหัวข้อก็ว่า ธรรมะ เป็นเครื่องแก้ปัญหา ของมนุษย์ ทำไมจะระบุ ไปยังมนุษย์ก็ถ้าไม่ใช่มนุษย์ มันไม่มี ความหมายอะไร เพราะมนุษย์เป็นสิ่งที่รู้สึกได้มีความรู้สึกได้ รู้สึกสุขและทุกข์ได้ มันเกี่ยวกับการที่จะทนได้หรือไม่ได้จะอยู่หรือจะตาย มันเป็นเรื่องของมนุษย์ ส่วนที่จะลงไปถึงสัตว์ถึงต้นไม้นั่นน่ะมันเป็นส่วนน้อย มันอยู่ในน้ำมือของมนุษย์ ที่จะทำได้แก้ไขได้ เราจึงระบุ ไปยังมนุษย์ว่าเป็นเจ้าของปัญหาในโลก ที่นี่ อยากจะให้ สนใจศึกษาเป็นพิเศษ ถึงคำว่าธรรมะ นั่นก็ลองนึกดูว่าตัวเองเนี่ย ใครแต่ละคนตัวเองนี่ เคยรู้เรื่องของธรรมะเข้าใจคำว่าธรรมะ อย่างไรในลักษณะอย่างไร ถ้าคนพวกอื่น ลัทธิอื่นศาสนาอื่น ถ้าเกิดถามขึ้นมาว่าธรรมะของคุณคืออะไร เราจะตอบเขาว่าอย่างไรจึงจะเป็นที่พอใจ หรือดีกว่านั้นก็คือว่า เข้าใจกันได้เอาไปใช้สำเร็จประโยชน์ได้ ได้ยินว่า พวกที่ไปเมืองนอกที่เป็นชั้นนักศึกษาผู้มีสติปัญญา มีเกียรติว่าเป็นพุทธบริษัทมันจะถูกถามในคำถามเหล่านี้ โดยเฉพาะไอ้คำว่าธรรมะ มันคืออะไร แต่ก็มีน้อยคนเหมือนกันที่จะรู้ว่าไอ้สิ่งที่เราธรรมะนั้นมันคือทั้งหมด ของพุทธศาสนา บางคนจะถามไปทางอื่นที่ไม่เกี่ยวกับธรรมะแต่ในนามของพุทธศาสนาอย่างนี้ก็มี ขอให้เรารู้ไว้ว่าธรรมะนี่คือทั้งหมด ของพุทธศาสนา ทีนี้มันยัง แปลก ไปกว่านั้นอีกก็คือว่าธรรมะคำเดียวนั้นเป็นเรื่องทั้งหมดของ ธรรมชาติธรรมชาติ เรื่องนี้ผู้ที่เคยเรียนบาลีมาแล้ว ไม่มีปัญหา แต่กลัวส่วนมากนี่ไม่เคยเรียนบาลี เลยไม่รู้คำว่าธรรมะนั้นแปลว่าอะไร คำว่าธรรมะที่ ตัวหนังสือแท้ๆแปลว่าธรรมชาติบางทีก็ธรรมดา ธรรมดาที่ความที่มีอยู่ตามธรรมชาติ เรียกว่าธรรมดา ธรรมะแปลว่าธรรมชาติ ใช้ในความหมายว่าธรรมดาก็มี เช่นชาติธัมโมเรามีความเกิดเป็นธรรมดาอย่างนี้ แปลว่าธรรมดา แต่ ที่ใช้ในความหมายทั้งหมดทั่วไปแล้วแปลว่าธรรมชาติ แล้วก็ ถือเป็นธรรมชาติหมดไม่ยกเว้นอะไร นี่ก็เป็นปัญหา เพราะว่าเราเรียนมาอย่างที่เขาสอนกันอยู่ แล้วก็เป็นอะไร เรียนตามหลังฝรั่ง ตามเคยเนี่ย พวกฝรั่งเขาจำกัดความหมายของคำว่าธรรมชาติไว้เท่าไร เราก็มักจะเอากันเท่านั้น มันจึงมีธรรมชาติและไม่ใช่ธรรมชาติขึ้นมา ในการศึกษาของฝรั่ง ธรรมชาติหรือไม่ใช่ธรรมชาติหรือเนื้อธรรมชาติมันมีขึ้นมา แต่ถ้าเราในพุทธศาสนาเรามันมีแต่ธรรมชาติอย่างเดียวในระดับเดียว ไม่มีสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมชาติ แล้วก็ไม่มีสิ่งที่เหนือธรรมชาติขึ้นไปได้ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติไปหมดนะ นี่เราจะต้อง รู้ ข้อเท็จจริงอันนี้ไว้เพื่อจะพูดกันรู้เรื่อง เดี๋ยวนี้พวกเราชาวบ้านธรรมดา จะเข้าใจกันแต่เพียงว่าไอ้ธรรมชาติธรรมชาตินั่นคือมันเป็นอยู่เองโดยที่มนุษย์ยังไม่เข้าไปแตะต้องแล้วก็เรียกว่าธรรมชาติ ถ้ามนุษย์เข้าไปจัดการเสร็จแล้วก็หมดความเป็นธรรมชาติอย่างนี้ แต่ถ้า หลักธรรมะในภาษาฝ่ายธรรมะมันไม่เป็นอย่างนั้นมันยังคงเป็นธรรมชาติ เพราะเขาเอาดินน้ำลมไฟอะไรก็ตามเป็นธรรมชาติเนื้อตัวของคนนี่ก็เป็นธรรมชาติจิตใจของคนก็เป็นธรรมชาติ อะไรที่มีอยู่ตามธรรมชาติก็เป็นธรรมชาติที่มนุษย์จะมาดัดแปลงอะไรแล้วมันก็ยังคงเป็นธรรมชาติ ความหมายคำว่าธรรมชาติ ในภาษาธรรมะมันครอบหมดไม่มีอะไรเหลือ แต่ว่าในภาษาไทย หรือในภาษาบางภาษาที่ใช้กันอยู่ในโลกเขาไม่เป็นอย่างนั้น เขาขยับให้เป็นธรรมชาติก็มีไม่ใช่ธรรมชาติก็มี ที่เหนือไปกว่าธรรมชาติก็มี ตอนนี้มันก็มีส่วนถูกของเขาเหมือนกันก็เขามองตามแบบนั้นแล้วก็บัญญัติคำอย่างนั้น ก็ฟังไว้ก็รับไว้ เขาอาจจะเห็นบางอย่างนี่เหนือกว่าธรรมชาติ ตามความรู้สึกหรือมาตรฐานที่เขามีกันอยู่ แต่เรามันเห็นเป็นธรรมชาติไปหมดไม่มีอะไรที่เหนือธรรมชาติได้